สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เราอยู่กันที่สยามคอมนะคะ สยามคอมท่าเรือ เรามาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนะ แต่ ต้องนอนรอนะคะ ที่สยามคอมเขาจะ เอ่อ เราเข้ามาแล้วเราก็มาจองคิวตรงนี้จุดลงคิวนะคะ ลงคิวเสร็จเราก็ไปนอนรอนะคะ เพื่อที่จะ ชั่งลงของเช้านะคะ นี่ ก็ประมาณนี้เลย เราได้คิวที่หกนะ เมื่อคืนที่เรามาถึง แต่เราไม่รู้ว่า ยังไงที่รถจอดรอเนี่ย มันก็ มันน่าจะมีหลาย เอ่อ เขาเรียกอะไร หลายท่า หลายอะไรยังไง ไม่แน่ใจนะคะ พอดีว่า เมื่อก่อนนี้มีแต่ลูกน้องมาลงเนาะ เราไม่ได้มาลง นี่ค่ะ ก็บรรยากาศนะคะ บรรยากาศช่วงเช้ามาฝาก ที่สยามคอม โอ้ นอนรอกันเยอะ หลายแถวเลยนะ หนึ่งสองสาม นี่เราอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้เนี่ย เต็มเลย แต่ก็ได้นอนนะคะ มาจอด มาถึง มาถึงประมาณน่าจะสองทุ่มกว่า สามทุ่มประมาณนี้ค่ะ ก็นอน โอ้ หลังเขาเลยค่ะ เดี๋ยวรอ รอเขาเปิดนะคะ แล้วเราก็จะ ลงไปเทกัน รอดูบรรยากาศ ว่า จะไปเทยังไง ตรงไหนนะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจด้วย เพราะว่าเราไม่เคยมา ให้แต่ลูกน้องมา แต่เคยได้ยินว่า อันนี้ไม่ได้ลงยี่สิบสี่นะคะ มาถึงต้องรอ เดี๋ยวรอตาช่างเปิด เราก็ถึงจะได้ขึ้นไป เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ แต่เราได้คิวที่หกนี่แหละ เราต้องมารอดูว่า ยังไงนะคะ คิวแบบไหน คิวมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย เอา โอเค นี่มาด้วยกันเลยค่ะ คันนี้ เอา เดี๋ยวเรารอนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปแต่งตัวรอแล้วกัน เรานำเงินเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ รอคิว บรรยากาศที่ท่าเรือค่ะ ตรงท่าเรือ เดี๋ยวไปรอลงว่าจะเข้าไปทีตรงไหนนะคะ เอฟ ซี รอดู นี่ก็เรียกคิวแล้วนะคะ เราไม่รู้ทาง ไม่รู้ทางนะคะ ไม่เคยมาเอาให้ให้เจ้าถิ่นอันนี้ อันนี้เป็นรถของอ่าที่ลานนะคะ รถของที่ลานก็จะรู้ทางนะ ไปไหนเราตามตูดไปค่ะ นี่ก็เมื่อเช้านะคะที่ อ่า นอน มานอนและเมื่อคืนนี้นอนรอ เช้าก็เนี่ยค่ะ ตื่นอาบนงอาบน้ำนะคะ เตรียมตัว ลงของกันก็ได้คิวนะคะ เขาก็เรียก เขาก็เรียกคิว โมงแปดโมงแปดโมงเลยนี่เขาทำงาน อันนี้น่าจะเป็นข้าวโพด ก็ตามตูดไป เข้าไปเข้าไป อันนี้มาสยามคอมนะคะท่าเรือสยามคอม มันจะอยู่ มันอยู่ด้วยกันน่ะเนาะท่าเรือน่ะ อันนู้นอันนี้อันนั้นมันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเหมือนวายเก้าวายสิบวาย
ไม่ปกติมันเข้าปองไอ้
สิบเอ็ด
เหล็ก
อะไรอย่างเงี้ย มันก็คือวนเวียนน่ะ มันต้องวนหาเนาะ บางทีเขาเขาไม่ได้บอกเราไง อย่างเราเอาบิลมายื่นปุ๊บเขาก็ไม่ได้บอกไว้ตรงนั้นตรงนี้เราก็ไม่รู้อะเนาะ
แต่ไม่รู้ว่าออกปองเดิมหรือเปล่า นู่นวายสิบอยู่ตรงนู้น
ก็ประมาณนี้ ตามกันไป จะลงตุงตุง
นู่น นู่นไงกองมา
นี่กองไม้ข้างหลัง ก็วน อันนี้ค่ะ
ปกติมันจะเข้าปล่องนี้ไปเลย
เออ นี่ถ้ามานี่ นี่เนาะ แต่มันต้องไปแจ้งคิวอยู่นู่นอยู่ดีอ่ะ มามันก็ต้องวนเข้าไปแจ้งคิวคือเก่า อืมอืม ถึงแล้ว เราจะได้ลงของลงของ
ห้องเดิม
ฮะ
ห้องเดิม เอาบินไปให้ห้องเดิมหรือเขาแค่พาเรา
นี่ก็ ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นเอ่อลงของสยามคอมนะคะ สยามคอมแล้วก็มาลงตรงนี้ ไม่รู้ว่ามันมีที่ลงกี่จุดนะคะ เราไม่แน่ใจ แต่ว่านี่เราเพิ่งมากัน ครั้งแรกนะ ปกติก็คือเมื่อก่อนนะลูกน้องมาอยู่ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้เราจะเปิดผ้ารอ แล้วก็ อ่า เขาก็จะมาเก็บตัวอย่างด้วยนะคะ เรา เก็บผ้า เก็บผ้า ช่างเอียวก็เก็บผ้ารอนะคะ อยู่ตีนภูเขาเลยเนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ ที่สยามคอม ก็เขาน่าจะเรียกเมื่อเช้านะคะ เมื่อกี้ก็ตะโกน เออไม่ใช่ตะโกน ประกาศใหม่นะคะ เรียกเรียกเรียกนะคะ คิวนู้นคิวนี้ทะเบียนนั้นทะเบียนนี้นะคะ เรียกเข้ามา นี่เอา ก็ต้องฟังดีๆ เขาประกาศใหม่เรียก เอานี่ก็ค่ะ เปิดผ้ารอนะคะ เพื่อที่จะดั้ม เร็ว นี่ก็เปิดผ้ารอนะคะ เปิดผ้ารอ เอา เตรียม เตรียมดำค่ะ เตรียมดำ รอแมคโครก็เดินทางมารอแล้ว ตอนนี้มันเริ่มเข้าหน้างานปฏิบัติการนะคะ ก็ อันนี้ก็เปิดผ้ารอ เรียบร้อยนะคะ ช้างน้อย สามตัว อยู่หน้ารถนะคะ <laughs> ช้างน้อย ช้างน้อย ก็เดี๋ยวเราลงไม้เสร็จนะคะ เราจะไปตรงไหนกันต่อก็ฝาก เอฟ ซี ติดติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้า ดูแมคโครเขาจะขึ้นนะคะ กำลังกำลังทำบันไดขึ้นของเขานั่นเขาจะขึ้น กำลังทำทางขึ้นทางขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ๋อ เอออ้าวอ้าวอ้าว นี่อยู่ตีนเขาเลยนะคะ เอฟ ซี อยู่ตีนเขาเลยเนี่ย เออไปไปไป ขึ้นไปแล้วสุดยอด ดู อ่ะนี่ค่ะ ก็ เรียกเข้าดำกันละ แมคโครก็เริ่มทำงานค่ะทำงาน
เอาขนาดนั้นก็ได้ รถบ้านไหน รถของว่า
อันนี้ก็ขยับนะคะ ขยับไปจอดทางนู้นนะคะ โอ้ย เลยมาเหยียบควันใส่คนอื่นเขา โอ้ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอรอก็ไปเข้าคิวรอนะคะ รอตรวจที่ดัมได้เลยนี่ก็คือเป็นรถที่ลานนะคะ รถที่ลานเขาเอาไม้มาเนาะ แต่นี้เราเดี๋ยวรอรอเขามาเก็บชิ้นไม้นะคะ ตรวจกันไป ก็เอาแถวรอก็เอาแถวรอ ว้าวุ่นวุ่นว้าว้าวุ่น ทำงานทำงานเช้าแล้วทำงาน นี่ค่ะ ลานก็กว้างขวางดีนะคะ พูดถึงก็ ยังไงอ่ะก็ แล้วแต่เนาะบางทีอ่ะถ้าลงได้ยี่สิบสี่มาถึงก็เราก็ดั้มตั้งแต่กลางคืนเราอาจจะออกไปข้างนอกแต่ว่าอันนี้เรามาถึงเมื่อคืนเราก็นอนก่อนเออมันก็ได้นอน นิดนึงแล้วก็เช้ามาเราก็ไปกันต่อนะคะลงลงลงเสร็จเราก็ไปต่อได้ แต่บางคนก็อยากชอบขับกลางคืนไงพอมาถึงปุ๊บ ถึงตอนไหนลงได้ตอนนั้นลงเสร็จก็ไปต่ออะไรอย่างนี้เนาะก็แล้วแต่นี่เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอค่ะรอ เดี๋ยวก็ได้ลงแล้วแล้วเราก็จะไป กันต่อนะคะ รอเรียกดำลงนะจ๊ะ ดำแล้วเราได้ลงแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่ก็ เรียกเข้าไปดำแล้วนะคะก็ตรวจตัวอย่างนะคะเรียบร้อย อ่ะ ไป ก็ ถือว่า เอ่อ <coughs> เวลาลงก็ลงเร็วค่ะลงเร็ว เรียกเข้าเรียกเข้าก็ดำเลย เรียกเข้าเรียกเข้าดำดำลง นะคะก็ไม่นานก็ถือว่าไม่นาน ยกเลยยกเลยลูกพี่ <coughs> ก็ นี่ค่ะ โยกโยกช่างเอี๋ยวก็โยกใหญ่เลย ก็ เอาเป็นว่าเรียบร้อยค่ะ ลงนะคะ ไม้สับนะคะ ตรงนี้อยู่ที่เอ่อสยาม คอมนะคะ สยามคอมปะโอเคค่ะ เอฟ ซี ก็เรียบร้อยค่ะ ไม้สับนะคะ ส่ง หนึ่งพ่วง เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะคะ ลงไม้เสร็จ โอเคค่ะ เอฟ ซี เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ bye bye สวัสดีค่ะ